สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ Thor Festival ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันในโหมด พี วี พี สามัญครับสำหรับทีมแรกที่ผมจะมาเล่นนะครับ จะเป็นทีม Thor Fest ครับ ก็ตามชื่อเลยนะ Thor Festival มาทั้งทีนะครับ ดังนั้นตัวละครที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัวละคร Fest ทั้งหมดเลยนะครับ โดยสมาชิกในทีมนะครับจะประกอบไปด้วยทอตัวที่ สอง จะเป็นโกเทอร์เฟสครับ แล้วก็ตัวที่ สาม จะเป็นน้องซับนอกที่เพิ่งถูก Update เข้ามาจาก Fest Summer เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ส่วน sup ตำแหน่ง สี่ เนี่ยแน่นอนก็จะเป็นนาราชิเจ้าเก่านะ ก็สำหรับค่าพลังทีมนะครับ ผมบอกเลยว่ามันโอเวอร์มากเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะ แน่นอนว่าผมกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้นะครับ บอกเลยว่าโอกาสเราเริ่มก่อน น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ แล้วก็สำหรับจุดเด่นของทอครับ เอกลักษณ์คอนพิพากษา เมื่อเริ่มต่อสู้ ทอจะทำการมอบ buff สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ให้กับตนเอง และมอบเอฟเฟกต์ลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพวกพ้องที่กำหนดเป็นเวลา สอง turn นะครับ โดยพวกพ้องที่กำหนดของทอเนี่ยก็จะเป็นเผ่าไม่ระบุกับตัวละครที่มีอัตลักษณ์แร็กนาร็อกนะสำหรับสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์มันจะเก็บ stack ได้ด้วยนะ โดย stack สูงสุดที่สามารถเก็บได้เนี่ยก็คือ สามแสน หน่วยนะครับ วิธีเก็บก็ง่ายมาก เพียงแค่เราสร้าง damage กับศัตรู หรือได้รับ damage จากศัตรูก็ได้นะครับ และเมื่อตนเองใช้ skill จะสามารถสร้าง damage เพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า stack damage ที่สะสมมาได้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าโจมตีเป้าหมายที่มียั่วอยู่อยู่จะเสริมความแรงได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ เท่านั้นยังไม่พอ หลังจากที่เราเก็บสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นสูงสุดแล้วเนี่ยทอก็จะทำการถอนสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ออกนะครับ แล้วก็จะมอบ buff เทพสายฟ้าลงทัณฑ์ให้กับตนเองเป็นเวลา สาม turn แทนครับ ซึ่งความสามารถเทพสายฟ้าลงทัณฑ์นะครับ จะเสริมความสามารถได้โจมตีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อตนเองใช้ skill โจมตีเดี่ยว จะสามารถทำ damage ทีที่ สอง ซึ่งความแรงจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage สุดท้ายที่ทำได้นะ แต่ที่โหดที่สุดก็คือ damage ที่สร้างฮิตที่สองเนี่ยเพื่อนๆ มันไม่ได้โจมตีเป้าเดียวนะครับ มันจะโจมตีให้ศัตรูทุกเป้าหมายเลยนะ แน่นอนว่าความสามารถสร้าง damage ให้กับเป้าหมายที่ยั่วยุบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ ซึ่งความสามารถของทอนะครับบอกเลยว่าโคตรโหด แล้วประเด็นคือมันยังไม่หมดเพื่อนๆ เพราะทอสามารถเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คนได้นะครับ และยังเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้าง สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ effect buff ที่ติดบนพวกพ้องที่กำหนด หนึ่ง อันครับ ก็บอกเลยว่าจุดเด่นของทอเนี่ยมันอยู่ที่เอกลักษณ์เพื่อนๆ ส่วนทั้งสอง skill เนี่ยเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวหมดเลยนะครับ ซึ่งวิธีเก็บ stack damage นะครับให้เพื่อนๆใช้การ์ดท่าแรกครับ พอท่าแรกเนี่ยมันสามารถเพิ่มอัตรา crit ได้ถึง สอง เท่า และเมื่อใช้ skill จะไม่สนป้องกันคีของศัตรูถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนท่าที่สอง ถ้าใครอยากจะเล่นเก็บ stack ก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเอาเป็นท่าปิดเกมเนี่ย ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆดองไว้ก่อนก็ได้นะครับ ให้รอใช้หลังจากที่ทอเนี่ยปลดโหมดแล้วนะ เพราะท่านี้นะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ที่จะช่วยเพิ่ม damage คีเป็น สอง เท่า และหากใช้เมื่อทอปลดโหมดอยู่นะครับ จะไม่สนต้านคีของศัตรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือพูดง่ายๆคือสามารถโจมตีติดคีได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับท่านี้นะครับ อ่ะ ก็มาดูความสามารถหลักๆของทอจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองทีมนี้กันเลยดีกว่า อ๋อใช่สำหรับทอเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นกับคีเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เป็น sariel แดงเอามา support นะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีมไม่ระบุนะครับ เดี๋ยวนี่มันทีมอัลเบโดฟิโตเรียนะ โอ้โห ทอผม บอกเลยลุงเทียไม่รอดแน่นอนแบบนี้ ไป สองใบครับ ให้ลุงแกสองใบเลย ผมว่าทอผมปลดโหมดเลยนะ จริงๆ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว โคตรแรง ใบเดียวลุงไปเลย อัศนีแปรผัน เดี๋ยว double kill what บ้าไปแล้ว แล้วตาหน้าเราปลดโหมดแล้วเพื่อนๆ
ぬるい。隙だらけ。
อ่ะ ก็ไปครับ น่าจะปิดเกมแล้วล่ะ ผมว่าแบบนี้ ไปเลยทอนี่แหละ
これはどうだ？
ติดคีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
相手をしてやる。
เรียบร้อย สี่แสน สองแสน เฮ้โอ้โห ไม่ตายนะ นันนาชิ เอาไปอีกดอก อื้อบอกเลยว่าของจริง เรียบร้อยครับ โอเคครับ มา เรามาเจอทีมเจ็ดบาปครับ เดี๋ยวนะ การ์ดทอผมมันก็เป็นใจเกินไปไหม อ่ะ ไปเลยครับ ถ้าแบบนี้ ถ้าการ์ดมันจะดีขนาดนี้นะ ผมว่าเผลอๆเนี่ย น่าจะจบตานี้เลยมั้ง ไป ขอเก็บสองเลยแล้วกัน สามแสน ถึงเปล่า โอเคครับ ปลดโหมดเรียบร้อย ไป พี่ดัต เป้าหมายที่สอง พายุสายฟ้า โอ้โห เดี๋ยว สี่แสน โอเค เรียบร้อยครับ ป่าโดนไปสองแสนนะเมื่อกี้ อ่ะ มา เดี๋ยวนะ คือมันเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูศัตรูหวดไม่เข้าครับโดนตัด damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ buff ทอ แต่จริงๆ buff ทอเนี่ยมัน มันก็ไม่ใช่แบบโหดขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเป็น buff ฟ้านะครับยังถอนได้นะ <coughs> อ่ะก็ไปครับ เราต้องเน้นใช้ทอเพื่อนๆ เพราะเป็นคลิปรีวิวทอนะครับจัดมาขั้นสาม โอ้โหรอบนี้เราใช้การ์ดเลเวลสามอย่างเดียวเลยนะ ไปเลยอาซานิแปรผัน เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคครับมาอ่าเรามาเจอทีมไม่ระบุนะครับอืมเดี๋ยวผมรวมซับนอกนะแล้วก็ ใช้สองใบเลยดีไหมเดี๋ยวผมเก็บทอไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะใช้ไปเลยครับสองใบ แปะ debuff ไปเลยเพราะว่าทีมเราเนี่ยตัวตีหมู่มีแค่ซับนอกนะครับตัวอื่นเราคือเป้าเดียวหมดเลยนะ อ่ะโอเค สวยพี่สวยเดี๋ยวล็อกทั้งมือ <laughs> ล็อกทั้งมือเพื่อนๆโอ้ my god โอ้โหอะไรจะดีไปกว่านี้ ไปครับเอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวผมอัพทอสองใบแล้วกัน ตายไหม เก็บซับนอกหรือเก็บทอดี เก็บซับนอกแล้วกันไปครับ อันนี้คือเล่นแบบ เล่นแบบเสี่ยงมากอ่ะผมเอา damage แบบโต้งๆอย่างเดียวเลยนะคือ <laughs> ไม่ได้สนเอาชีวิตรอดนะครับถ้าสนเอาชีวิตรอดเนี่ยจริงๆควรใช้ยั่วยูนะ อัพแรงให้ซับนอกแล้วก็ใช้ยั่วยูครับแต่ผมนี่สายลุยเพื่อนๆอ่ะเรียบร้อยซับนอกเขาบินแล้วครับ มา คิดว่าทอเราน่าจะไหวแล้วมั้ง คือเรามี buff นานาชิอยู่นะแล้วก็ buff ทอก็ยังอยู่นะครับลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูเนี่ยก็ยังไม่ปลดโหมดด้วย โอเคเขาเล็งซับนอกครับ สวยพี่สวย ไม่ตายด้วยประเด็น ลาก่อนซับนอกโอเค ไปครับ เออแล้วไงมันไม่ตายเพื่อน อุ้ยเดี๋ยวข้างหลังฟิโตเรียผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัพแรงทอแล้วก็เก็บสองเลยครับ ไป เอาไงดีพึ่งนะ อัพทอเก็บนี่ก่อนดีกว่า แบบนี้ครับแล้วก็แบบนี้ คิดว่าน่าจะตายหมด ตายไหม พายุสายฟ้าโอ้โหยิ่งกว่าตายโอ้โหสามพันเจ็ด เรียบร้อยเคไปแล้วสองครับ อ่ะลาก่อนเจทอ เฮ้ยอมตะ เดี๋ยว งานเข้าเฉยมีอมตะได้ไงวะเนี่ยโอ้โห เอาจริงผมลืมไปแล้วนะความสามารถนี้ของทอ อ่ะไม่เป็นไรครับ ได้อยู่อันติเขาไม่มานะประเด็น คือถ้ามาเนี่ยก็ อีกเรื่องนะเกมมันจะเป็นอีกแบบเลยเพื่อนๆ โอเค ลาก่อนเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอเคครับมาตาสุดท้ายครับเรามาเจอทีมเจ็ดบาปนะ โอ้โหเดี๋ยวการ์ดทอเรามันก็จะดีไปไหน <laughs> มาเดี๋ยวผมก็ลุยเลยครับ ไปเก็บเกาก่อนเลยผมว่าน่าจะเก็บได้นะ เพราะเกาเนี่ย ไม่น่าเอาการ์ดขั้นสามอยู่เพื่อนๆจริงๆตายไหมโอ้โห <laughs> เรียบร้อยครับสามแสนห้า อ่ะไปแล้วครับ เราก็แปะ debuff ไว้ครับโอเคสวยงามครับตาหน้าคือทอเราปลดโหมดแล้วนะเพื่อนๆขอการ์ด buff up rank มาหน่อยเออนี่แหละที่ต้องการ ไปเลยตาหน้าเก็บใครดีเอาป่าแล้วกัน ผมว่าป่าน่าจะ เอ้ยหรือเอาพี่ดัดดี โอเคหวดมาไม่เป็นไรครับไม่สนใจ ไปผมเอาพี่ดัดดีกว่า โอเค ก็เดี๋ยวใช้ซับนอกก่อนครับ แล้วก็ทอครับ ไปครับ เรียบร้อยไหม สัมผัสอสูร โอเคโอ้โหปากครึ่งหลอด อาจจะได้อยู่นะอาจจะได้อยู่ โอ้โหแปดหมื่นเองเหรอเท่าไหร่สามแสนแสนหก ไม่น่าตาย โอเคตายครับเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรงนะ โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าแต่ละเกมเนี่ยมันจบไวมากเพื่อนๆสำหรับใครที่เล่นทีมนี้นะครับเดี๋ยวไว้ทีมต่อไปที่ผมจะมาเล่นเนี่ยผมจะมาเล่นทีมแบบเวอร์ชันเปิดหลังกันบ้างนะเดี๋ยวมาดูว่าทีมเปิดหลังทอเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพเหมือนกับทีมเปิดก่อนหรือเปล่านะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ずにただ雲を眺めて過ごすのもいいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。